สายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจระแวดระวังกับพลัง โลกกำลังเปลี่ยนไปทุกสิ่งทุกอย่างพลังหมุนเวียนเปลี่ยนไปแน่นอนครับ sixth sense ของท่านก็เปลี่ยนตามไปด้วย ภาวะจิตใจของผู้คนเยอะแยะมากมายที่ทำให้ท่านแตกต่าง ทำให้ท่านเปลี่ยนไปตามโชคชะตาและดวงชะตา ความดุดันอำนาจบารมีวาสนาบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด พลังทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไป แต่บ่งบอกได้เลยว่าดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง อำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดี สายลายมือกบาทอยู่ให้เป็นกับสิ่งที่ท่านมี sixth sense สัมผัสพิเศษ เรื่องราวสิ่งที่มองไม่เห็น ภูตผีปีศาจวิญญาณต่างๆอยู่บนโลกนี้แหละครับไม่ได้ไปไหน ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปมีเทคโนโลยีมีทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับมนุษย์จะสามารถไปต่างดาวต่างถิ่นได้ ตัวท่านก็ไม่ได้เปลี่ยนไป วิญญาณจิตวิญญาณต่างๆก็ไม่ได้เปลี่ยนไป ก็ต้องวนเวียนเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในลักษณะนี้ ก็มีความรู้สึกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นในรูปลักษณ์แบบนั้น พลังที่เกิดขึ้น ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เปลี่ยนไปด้วยนะครับ เพราะว่าพลังต่างๆที่มันเกิดขึ้น มันก็ขึ้นอยู่กับลักษณะ ที่เกิดขึ้นในโลกนี้ ที่ทำให้ดวงชะตาของท่านเปลี่ยนไป แต่ยังไงก็แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังอยู่เวียนว่ายตายเกิดกันต่อไป ในพลังที่ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด คือพลังฮึกเหิม ดวงชะตาตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนาฮึกเหิม ทำให้ท่านรู้สึกว่า มีความมั่นใจมากเกินไป มีความฮึกเหิมมีการประหัตประหารต่อสู้แข่งแย่งชิงดีแต่บอกได้เลยว่ามันเป็นพลังที่ดี ทำให้ท่านจับจิตสัมผัสพิเศษไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียง เห็น ใครบางคนในสถานที่ไม่ควรอันเห็น ก็คือจิตสัมผัสพิเศษของท่าน sixth sense จะแรงมากขึ้น ในเมื่อภาวะจิตใจ ที่มันปรวนแปร ท่านจะจับสัมผัสจิตพิเศษ เห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า ภาวะจิตที่รุนแรงพลังที่โลกเปลี่ยนไปทำให้ท่านรู้สึกมีอำนาจความดุดันขึ้นมาในปีนี้ จิตใจเด็ดเดี่ยวห้าวหาญโชคลาภเงินทองเข้ามา จิตของท่านสามารถสัมผัส รู้ว่า ภาพที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ล่วงหน้า มันเข้ามาอย่างเต็มๆ ทำให้ท่านรู้สึกถึงเลข ต่างๆที่ออกมา ไม่ว่าจะเป็นเลขเสี่ยงนำโชค เลขรางวัลที่หนึ่ง ออกมาอย่างชัดเจน ถือว่าเป็นข่าวดี พลังของท่านเข้ามา ทำให้ท่านร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใด ท่านจะได้ค้นพบค้นหาและมีการเปลี่ยนแปลง พัฒนาพลังจิตของท่าน พลังซิกเซนส์ เข้ามาอย่างก้าวกระโดด สัมผัสไปถึงรูปรสกลิ่นเสียง อีกโลกมิติ โลกมนุษย์ โลกสวรรค์ โลกทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามา หรือว่าเป็นโลกแห่งวิญญาณ ท่านอย่าคิดว่าฟังเรื่องพวกนี้แล้วเป็นเรื่องล้อเล่น ไม่มีเรื่องล้อเล่นนะครับ สำหรับคนลายมือกากบาท เพราะว่าเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องจริง แต่จริงไม่จริงโปรดใช้วิจารณญาณ เรื่องพลังจิต สามารถจิตส่องไปถึง หรือโยกย้าย สสารต่างๆ แต่ว่าสสารนั้นต้องเป็นสสารที่เกิดขึ้นจากจิต โยกย้ายมองเห็นกับเรื่องราวต่างๆ สถานที่ต่างๆที่ท่านไม่เคยไปมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่น่ากลัว ลึกลับเร้นลับ มีเจ้าถิ่น เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา สถานที่ต่างๆ อย่าล้อเล่น เราก็เป็นเพียงแค่มนุษย์คนหนึ่ง ที่มีจิตใจ ที่พร้อมที่จะก้าวไปสู่อีกโลกหนึ่ง ท่านกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง และท่านเป็นน้องใหม่ ท่านเข้าไป ท่านจะสู้กับเขาไหวหรือ หรือว่าท่านจะตั้งจิตตั้งใจมั่น ก้าวไปสู่อีกภพภูมิหนึ่งเลย แต่ถ้าท่านยังไม่พร้อม ก็อยู่ตรงนี้แหละครับ เวียนว่ายตายเกิดไปสู่สถานที่ที่ท่านไม่เคยไป ลงไปเป็นน้องใหม่ บางท่านพูดผีต่างๆ หรือพายหรือเทพ ท่านมีอายุห้าหกร้อยปีแล้ว แต่ท่านเพียงแค่อายุเท่าไหร่ กลับลงมาเกิดในโลกแห่งวิญญาณ โลกแห่งวิญญาณที่ท่านสัมผัสได้นั้นมีพลัง พลังจิตของท่านฝึกมามากแค่ไหน เอาไปใช้ที่นั่นยังไม่พอ เพราะว่าเขาฝึกจิตมาตลอดชีวิต ห้าร้อยกว่าปี สิ่งเหล่านั้นเขามาอยู่มานมนาน เวียนว่ายตายเกิดเป็นลบกี่ภพกี่ชาติ ทับถมเป็นภูเขา พลังเหล่านั้นขอทำนายว่า จะปกปักคุ้มครองรักษาในดวงชะตาท่าน ในยามเมื่อท่านเป็นมนุษย์อยู่ เขาจึงรู้สึกสัมผัสพิเศษกับท่าน ยังตามติดคอยช่วยเหลือปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตา ทำให้จิตวิญญาณของท่านมีพละพลังเปรียบดังเสือ ใครอย่าคิดลองดี ท่านจึงมีอำนาจเยอะแยะมากมายตอนเป็นมนุษย์ แต่ถ้าเมื่อลาจากสังขารของท่านแล้วไปสู่อีกโลกมิติหนึ่ง ผู้หลักผู้ใหญ่ เด็ก หรือว่าผู้ใด ท่านยังเป็นเด็กน้อยที่เข้าไป เข้าไปเจรจาต่อรอง เข้าไปใช้โลกอีกมิติหนึ่ง ลองจินตนาการภาพนะครับ ว่าท่านได้วิญญาณออกจากร่าง แล้วไปอยู่อีกมิติหนึ่ง อีกมิติหนึ่ง เป็นมิติที่ทันสมัยมาก ท่านอย่าคิดว่าโลกแห่งวิญญาณเขาไม่ทันสมัยนะครับ โลกกำลังเปลี่ยนไป จิตวิญญาณก็เปลี่ยนไปเช่นเดียวกัน แต่เพียงแค่ในโลกแห่งวิญญาณมีเวียนว่ายตายเกิดมีผู้คนเยอะมากกว่า บางคนอายุเป็นพันปี บางคนอายุห้าร้อยปี และมีชั้นวรรณะที่แตกต่างกันเยอะแยะมากมาย ท่านว่าโลกแห่งวิญญาณทันสมัยกว่าโลกปัจจุบันไหมครับ เทคโนโลยีมาถึงขั้นมาจากต่างดาว ฟังดูแล้วอาจจะเวอร์ไป แต่ท่านลองจินตนาการภาพ ว่ามนุษย์เราในตำรากล่าวไว้ว่ามีสี่ภพภูมิ มีสี่ภพนะครับ มีมนุษย์ต่างดาวอยู่สี่ประเภท ในตำรามีครับผมนะครับ ท่านอย่าหาว่าผู้เล่าพูดขึ้นมาเอง พูดไปตามตำรานะครับ ของพระพุทธองค์มีกล่าวเอาไว้จริงๆ แล้วสิ่งเหล่านั้นเขาจะไม่เวียนว่ายตายเกิดมาอยู่ในโลกของเราหรือ เขาจะตายแล้วก็ไปอยู่ที่ภพภูมิในโลกมนุษย์ต่างดาวของเขาหรือ เขาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้นะครับ ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนเทคโนโลยีไปทางด้านใด จะมีความแข็งแกร่งมากขึ้น โลกแห่งวิญญาณก็เปลี่ยนตามไปด้วย แต่ว่าจะเหนือกว่าโลกของเรา เพราะว่าโลกของเขามีโลกแห่งเอเลี่ยน โลกแห่งมนุษย์ต่างดาว กี่ภพกี่ชาติ และยังมีโลกแห่งเทวดา และยังมีโลกแห่งชั้นพรหมสูงขึ้นไปอีก พอท่านได้เข้าไปสัมผัสแล้ว พลังจิตหรือบุญกุศลของท่านไม่ถึง ท่านก็อาจจะไม่เห็น แต่ยังไงต้องมีสิทธิสัมผัสเข้ามาข้องเกี่ยว แล้วท่านจะอยู่วรรณะไหนอะครับ ท่านจงลองจินตนาการภาพดู ท่านจะอยู่วรรณะไหน ถ้าท่านบุญน้อย มัวหลงมัวเมาในกิเลสเงินทองตัณหาต่างๆ กาเมสุมิชาครบถ้วนบริบูรณ์ ท่านเข้าไปท่านเป็นยาจกแน่ ไปอีกโลกหนึ่งมิติท่านเป็นยาจกแน่ ท่านอยู่วรรณะที่ต่ำที่สุด เพราะว่าที่นั่นเขาไม่ได้นับเรื่องเงินทอง เขานับเรื่องบุญกุศลวาสนาสร้างคุณงามความดี เงินที่นั่นคือบุญนะครับกายสังขารท่านได้หมดไปแล้วถ้าท่านได้ออกจากร่างกายมนุษย์ไปสู่โลกอีกภพภูมิ และโลกนี้กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปโลกแห่งวิญญาณก็ดึงดูดเปลี่ยนแปลงโชคชะตาท่านไปด้วย เพราะว่าอะไรท่านลองคิดตามดู นะครับสิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้น เพราะว่าจิตของท่านรับรู้ไปแล้ว ว่าตอนนี้ณเวลานี้โลกของเรามีเครื่องบินมีจรวดมีนั่นมีนี่ นะครับท่านไปโลกแห่งวิญญาณท่านก็ดึงสิ่งเหล่าความคิดเหล่านั้นไปด้วย ไปบอกกล่าวกับผู้คนอากงอาม่าอาเจกอาแปะอาอึ้มญาติมิตรสนิททั้งหลาย อาอึ้มก็อาจจะบอกว่ามีจริงเหรอเพราะว่าโลกอีกมิติไม่สามารถจูนติดกับฝั่งนี้ได้ มีจริงเหรอพอท่านเป็นคนยุคใหม่เข้าไป ท่านก็มีความรู้แตกต่างออกไปจากโลกแห่งวิญญาณ แต่พอโลกแห่งวิญญาณมีผู้ที่เหนือกว่าท่านก็คือเป็นพรหมชั้นฟ้าเขาก็จะรู้เยอะกว่าก็จะมาบอกกล่าวท่าน ว่าจริงๆแล้ว มันมีอีกหนึ่งมิติก็คือภพภูมิที่ยิ่งใหญ่ภพภูมินรกสวรรค์นะครับ ชั้นพรหมชั้นฟ้าสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน เพราะฉะนั้น ท่านจะเลือกอยู่ในภพภูมิไหนก็ขึ้นอยู่กับตัวท่าน พลังจิตต่างๆสายลายมือกบาทเหนือกว่าชาวบ้านเขาก็ใช้เป็น ตั้งจิตตั้งใจมั่นทำคุณงามความดีเปลี่ยนภพภูมิให้สูงขึ้นไปอีก ทำบุญมากๆให้ร่ำรวยอยู่ในศีลธรรมศีลห้าครบถ้วนบริบูรณ์ ถ้าท่านเปลี่ยนจากโลกนี้ไปเปลี่ยนวิญญาณถอดออกจากร่างแล้วเมื่อไหร่ ถอดวิญญาณจากร่างคืออะไรครับก็คือตายนั่นเองนะครับ เราเพียงแค่เข้ามาสิงกายสังขาร บุญกุศลวาสนาของท่านนั่นเอง ถ้าท่านออกไปเมื่อไหร่นั่นแหละครับคือของจริงเมื่อนั้น แล้วท่านจะได้รู้นะครับว่าผู้คนไม่ได้มีในเฉพาะเชื้อชาติของท่านหรือประเทศของท่านหรือในโลกของท่าน ยังมีอีกสี่ทวีป ยังมีอีกสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน ยังมีอีก ชั้นเยอะแยะมากมาย สิ่งต่างๆที่เรายังไม่เคยสัมผัส แต่ว่าเราจะตั้งจิตตั้งใจมั่นสร้างคุณงามความดีแน่นอนที่สุด ตั้งจิตให้ประสบความสำเร็จ โลกเปลี่ยนไป จิตของท่านก็เปลี่ยนไปตาม พลังซิเซน เปลี่ยนไป นะครับเราดึงจิตของเรากลับมาสู่โลกเราดูครับ โลกของเราล้วนแล้วแต่มีบท ที่พิสูจน์เยอะแยะมากมาย บุญกุศลก็มาพิสูจน์ในโชคชะตาในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด บุญนั้นเข้ามาส่งเสริมหนุนนำดวงชะตาโลกเปลี่ยนไปพลังของท่าน บุญของท่านก็หนุนนำไม่นำเปลี่ยนไปหรอก แต่ว่า มันก็ปรับเปลี่ยนไปตามในการใช้ชีวิตของท่าน ถ้าท่านใช้ชีวิต สร้างคุณงามความดี ทำทุกสิ่งทุกอย่างท่านก็เสวยบุญในเมื่อโลกเปลี่ยนไป มีเทคโนโลยีมีเงินทองมีรถ นะครับเปลี่ยนไปรถไฟฟ้า ทำให้ท่านรู้สึกสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ทุกสิ่งทุกอย่างมันได้มาโดยเหนือกว่าชาวบ้านเขา เพราะว่าบุญกุศลเบิกบุญมาใช้ พละพลังจิตที่ส่งผลหนุนนำ เครื่องรางของขลังวัตถุมงคลเข้ามาเสริมในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนาตกตำแหน่งที่ดีดวงชะตาของท่านปีนี้จะร่ำรวย ชะตาร่ำรวยเป็นเศรษฐีตกตำแหน่งชะตาที่ดี เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง จะทำอะไรก็ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี มีเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านเร็วๆนี้ โชคชะตามีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา เจ็ดดาบบ่งบอกถึงการใช้เล่ห์เหลี่ยมชิงไหวชิงพริบแต่ท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง ขอทำนายว่าชะตาของท่านเป็นเศรษฐีเงินล้านรวยแบบไม่ทันตั้งตัว จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองประสบความสำเร็จสมบัติอาจจะฝังไว้หลังบ้านไปขุดขึ้นมาใช้ สมบัติอาจจะอยู่ภายในใจของเก่าตามติดหนุนนำดวงชะตาองค์เทพต่างๆจะหนุนนำดวงชะตาท่านทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานครูบาอาจารย์ปกปักคุ้มครองรักษา สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแต่ควรที่จะต้องระแวดระวังในเมื่ออาถรรพ์แรงนะครับผมอาถรรพ์ดีอาถรรพ์ร้ายท่านควรเลือกให้ถูกทางถ้าเลือกอาถรรพ์อาถรรพ์ร้ายดวงชะตาของท่านอาจจะย่ำแย่ในบั้นปลายนะครับแรกๆอาจจะมีความสุขได้เปรียบคนอื่นนะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่อาถรรพ์ดีเกิดขึ้นในโชคชะตาจะเริ่มสุขสมสมหวังดังใจหมายเป็นเศรษฐีเงินล้านเริ่มตั้งแต่นี้จนถึงบั้นปลายชีวิต เพราะว่าทางด้านบวกบ่งบอกได้เลยว่าจะมีสิ่งดีๆบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่าน เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งมีการโยกย้ายการเดินทางไปต่างประเทศความสุขสมสมหวังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านจะราบรื่นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะบังเกิดจะเจออะไรบางอย่างที่เข้ามาหนุนนำดวงชะตาของท่านไม่ว่าจะเป็นคู่ครองนะครับการเจรจาต่อรองหรือเพื่อนหุ้นส่วน บุคคลคนนั้นจะพูดกับพูดคุยกับท่านเป็นปี่เป็นขลุ่ยเจรจาต่อรองทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย ชะตาชีวิตตกตำแหน่งราบเรียบเป็นไปได้ด้วยดีนะครับผมความดีงามของท่านที่ท่านเคยสั่งสมไว้ในอดีตชาติจะกลับมาส่งผลหนุนนำแต่ใครบางคนนะครับจะมาแก้ไขในโชคชะตาของท่านให้ เพราะฉะนั้นอย่าพึ่งนะครับ ดูถูกเหยียดหยามของใครบางคนเพราะว่ามันมีในช่วงชะตามันมีภาวะจิตใจบางครั้งบางคราวมันรู้สึกว่า คนคนนี้เราไม่ชอบคนคนนั้นเราไม่ชอบเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องปล่อยวางมีพรหมวิหารสี่ให้ครบถ้วนบริบูรณ์ ดวงชะตาเฮงปังประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาท่านกำลังมีเทพหนุนนะครับจะรวยไม่รู้ตัวรวยแบบหยุดไม่อยู่นะครับเอาอะไรมาขัดก็ไม่อยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นหน้าไหน นะครับ ดวงชะตาบุญกุศลวาสนาท่านพุ่งแรงแซงทางโค้งเป็นเศรษฐีเงินล้านปังสุดในสามโลกนะครับผมอำนาจบารมีวาสนาบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับจัดแจงเป็นคนดีนะครับผมได้มีเงินทรัพย์สินเงินทองก็ทำบุญบ้าง อย่ามัวแต่จับจ่ายใช้สอยในสิ่งที่ผิด นะผมได้บุญมาได้เงินมาจัดแจงให้ดีที่สุดความสุขสมสมหวังดังใจหมายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับรวยต้องรวยยาวๆอย่ารวยสั้นๆนะครับรวยสั้นๆไม่เอาไม่ใช่พรุ่งนี้มีสิบล้านนะครับมาลืนหมดแล้วสิบล้านนะครับผมดวงชะตาของท่านขอทำนายว่า จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองยาวๆด้วยบุญกุศลวาสนา อำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามานะครับผมไม่ว่าจะเป็นการชี้นำทางบอกทางนะครับหรือว่าเป็นลางบอกเหตุ เซนส์สัมผัสพิเศษเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านดวงชะตาดวงชะตาของท่านจะรวยหยุดไม่อยู่ นะครับผมแต่ว่ามันต้องมีสัญญาณก่อนนะ นะครับผมสัญญาณบอกเหตุกับเรื่องราวต่างๆนะครับไม่ว่าจะไปสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานอยู่ดีๆเพื่อนก็ชวนไปข่าววิวา นะครับผมไปงานวิวาข่าววิวาไปไหว้สิริมงคลศาลหลักเมืองนะครับผมร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองขายที่ดินได้ นะครับผมพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ดวงชะตาของท่านกำลังจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในดวงชะตานี้ ดวงชะตาตกตำแหน่งทุกขลาภเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวแต่อยู่ดีๆก็พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางได้ดีได้จับเงินล้านร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในขาเหยียบแต่เงิน ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดช่วงชะตาช่วงนี้นะครับประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงชะตานะครับคิด คิดแต่เรื่องเงินความอุดมสมบูรณ์ประสบความสำเร็จตกตำแหน่งตัวท่านหัวใจแช่มชื่นประสบความสำเร็จทุ่งข้าวเหลืองอร่ามหานคู่เกิดขึ้นในโชคชะตาโชคชะตาช่วงนี้เงินล้านเงินที่เข้ามาบอกได้เลยว่าท่านจะเอาอยู่ ท่านจะเก็บปกปักคุ้มครองรักษาดูแลเงินทองของท่านอย่างดีมากที่สุด ความสุขความเจริญรุ่งเรืองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ความสำเร็จท่านจะได้ข่าวดีนะครับมีนิมิตหมายที่ดีคนคอยประสบความสำเร็จที่คอยเข้ามาช่วยเหลือค้ำชูท่าน ทำอะไรเงินก็เข้ามาเต็มไปหมด เข้ามาจนทำให้ท่านไม่รู้ตัว สิ่งต่างๆมันเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกความแช่มชื่นความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินเกิดความมั่นคง ได้จับเงินล้าน ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จช่วงช่วงชะตามันหมดจะดีมันก็ดีไปหมดนะครับแต่ปัญหาต่างๆมันมีสิ่งเรื่องราวได้รับเรื่องราวอาถรรพ์เข้ามาข้องเกี่ยว ทำให้ท่านรู้สึกว่า มันรู้สึกแปลกๆรู้สึกจะเอายังไงได้นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่รีบรวยไว้ก่อนดวงชะตาจะเปิด อำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาสิ่งที่ท่านคาดหวังเอาไว้ สิ่งที่ท่านคิดว่าสิ่งนั้นจะต้องเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านท่านจะได้เป็นไปดังดังใจหวังความสุขความเจริญรุ่งเรืองมีเฮต่อแต่นี้ไปเงินไหลมาเทมาประสมเร็จนั่งนับเงินนะครับโปรยเงินขึ้นมานั่งหัวเราะ ประสบความสำเร็จแน่นอนอำนาจบารมีวาสนาจะต้องบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน สุขสมสมหวังดังใจหมายมีการบรรเลงทางด้านเรื่องความรักตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงชะตาดวงดีทำอะไรก็เฮงตกตำแหน่งตัวท่าน ท่านจะสุขสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน เปลวไฟที่ส่องแสงมาสู่ตัวท่านถึงเวลาแล้ว โชคเข้าอำนาจบารมีวาสนา ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีรางบอกเหตุบอกเหตุว่าโชคชะตาของท่านกำลังจะดีเพราะฉะนั้นให้ท่านสังเกต สังเกตแล้วทำอย่างไรทำอย่างไรก็คือการจัดแจงชะตาชีวิตของท่านให้ดี นะครับไม่ใช่ดวงดีแต่ว่าปล่อยปละละเลยปล่อยให้ดวงชะตามันผ่านพ้นไป เมื่อถึงเวลาบุญกุศลวาสนาดวงดีอยู่ท่านควรที่จะต้องเร่งรีบ ปัดเป่าสิ่งไม่ดีหนุนนำดวงชะตาตัวเอง หาสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ นะครับหนุนนำส่งเสริมดวงชะตาทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงชะตารับทรัพย์รวยโชคเจริญรุ่งเรืองเฮงเฮงเฮงต่อแต่นี้ไป ดวงชะตาอาจจะมีการชิงไหวชิงพริบต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมายเรื่องการต่อรองตามกฎแบบแผนประเพณี ทุกสิ่งทุกอย่างท่านต้องใช้สติปัญญาช่วงชะตาของท่านดวงชะตาโชคเข้า แต่ว่าก็ต้องมีสติปัญญาการจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างการเปลี่ยนแปลงพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีประสบความสำเร็จ สมบัติที่ท่านนะครับฝังเอาไว้หรือว่าท่านเก็บเอาไว้ตั้งแต่อดีตชาติ นะครับขุดมาใช้นะครับขุดมาใช้ จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาจะเปิดนะครับรุ่งโรจน์สำเร็จอย่าคิดว่าสมบัติของเก่าไม่มี นะครับทุกสิ่งทุกอย่างไม่มี ที่สิ่งที่ไม่เห็นท่านจะต้องจัดแจงแล้วก็คิดไตร่ตรองให้ดีนะครับบางครั้งบางคราวเราอาจจะคิดว่ามันไม่มีจริง แต่บอกได้เลยว่าบางเรื่องอาจจะมีจริงก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามอะไรบางอย่างในโชคชะตาของท่าน ดวงชะตาความรักอาจจะส่งเสริมหนุนนำทางด้านเรื่องโชคดีเข้ามาให้ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาดวงชะตาเปิดหนุนนำ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง สิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นแก่โชคชะตาท่านครับ ดวงชะตาตกตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเจริญรุ่งเรืองรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ท่านทำอะไรจะโดนกดดันนะครับเหมือนกับด้านซ้ายเป็นสามดาบด้านขวาเป็นสามดาบโดนกดดันไม่ว่าจะซ้ายหรือขวานะครับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวแฟนหรือครอบครัวของท่าน นะครับเหมือนว่าภาวะจิตใจของท่านก็โดนกดดันแต่ยังไงก็แล้วแต่ด้วยบุญกุศลวาสนาอำนาจบารมีวาสนาจะโดนกดแต่ว่าก็ไม่จน เมื่อถึงเวลาบุญกุศลวาสนาท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดีครับรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ เรื่องร้ายจะได้มาลายหายไปสิ้นสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ดวงชะตาตกตำแหน่งครอบครัวบริวารหนุนนำเพราะฉะนั้นคอยสังเกต ก็เรียกว่าฤกษ์งามยามดี เมื่อถึงเวลาบุญกุศลวาสนาท่านจะทำอะไรก็จะถูกไปหมด จะพูดคุยจะเจรจาจะต่อรองก็ถูกไปหมดนะครับใครก็ยินดียินร้ายกับท่านได้ยากมาก ครับด้วยบุญกุศลวาสนา จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้บอกได้เลยว่าชะตาชีวิตท่านอาจจะมีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนา มีการพูดคุยเจรจาการร่วมหุ้นเกิดขึ้นข่าววิวาห์ข่าวมงคลจะเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ครับสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในโชคชะตานะครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาจะได้มีเลขเสี่ยงนำโชคไม่ว่าจะเป็นเลขท้ายนะครับผมหรือว่าลอตโต้ต่างๆสิ่งดีๆอาจจะมีข่าวดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักความรักคู่ครองของคุณจะนำพาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามาให้ จะแนะนำธุรกิจการงานการเงินตำแหน่งเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องรักเขามากที่สุด เมื่อถึงเวลาบุญกุศลวาสนาเขาอาจจะหาอาชีพหรือว่าติดติดขัดขัดท่านก็ควรที่จะเข้าไปช่วยเหลือ แก้ไขต่อรองเจรจา